วันนี้มีของดี
อันไหนมีของมานำเสนอ
ครับ
อ่าหนูอยู่ฝั่งขวา
พอแล้วพอละ
อันกลางสุดแล้วเปิดแล้ว
อะไรนะฮะ
ไม่ได้โชว์เลยครับ
พรีเวดดิ้งเล่มสาม
เอาถือไว้เก็บพุง
หมายถึงเสื้อนุนิว
อ้วนอยู่
เสื้อนุนิวขาวมากลูก
อ๋อ
ถูกต้องฮะเสื้อขาวเสื้อขาว
อ๋อรู้แล้วว่าหมายถึงอะไร
ฮะ
ไม่เขาไม่ได้พี่ๆไม่ได้หมายถึงเสื้อหนูหรอก
เออ มีอะไร
อ่ะพร้อมใช่ไหมคะ พร้อมค่ะ
พร้อมครับผม
อ่า
อ่านุนิวซี
วันนี้คือมาเปิดตัว
เปิดตัว PhotoBook ครับ เล่มสามเล่มสาม
ปวดตัว หนอ
หรือว่าเขากำลังแบบเว้นวรรคผิดหรือเปล่าเฮียรีบตอบ
ปวดตัวโฟโต้บุ๊กถูกแล้ว
อ่าครับผม
อ่ะพูดถึง photobook กันหน่อยค่ะแล้วมันเป็นยังไงคะ
อ่ะ photobook นี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเรื่องนี้ก็เป็นเอ่อครั้งที่สามของพวกเอ่อของหนูกับเฮียแล้ว ปีนี้จริงๆเราอ่ะอ่าอยากจะทำให้ได้ทุกปีเลย ใช่ปีนี้ก็เป็นปีที่สามและปีนี้คอนเซปต์ของเราก็คือ Come Rain Come Shine Come Rain or Come Shine ลืมออก
Come rain or อ๋ออ๋อคำชาย ไม่ต้อง
<laughs> Come Rain or Come Shine
ออกก็ได้ Come rain or คำชาย
อืม
ใช่ครับเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่า เหมือนเราต้องการจะสื่อว่า คือไม่ว่าจะฝนจะมีฝนหรือว่าจะมีแดดอะไรอย่างเงี้ย เราก็พร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกัน ก็หมายถึงแบบ
ใช่
ระหว่างทางอ่ะเราอาจจะเจออะไรที่เป็นอุปสรรค
ใช่ แดดร้อนบ้างเบาบ้างฝนตกหนักบ้าง
ฝนตกบ้างชื้นบ้าง
เบาบ้างเราก็จะผ่านอุปสรรคนั้นไปด้วยกันกับแฟนๆแล้วก็เราทั้งสองคน
อ
ใช่เหมือนแบบเราอยากจะจับมือกันเดินไปเรื่อยๆ
ืม
ไม่ใช่แค่หนูกับเฮียนะ ทุกคนด้วย
ใช่คอนเซปต์ของเราเนอะ
อัน
ทุกคนที่ซื้อ photobook
อันนี้เป็นเรื่องราวในชีวิตคู่หรือเปล่าคะ
อัน <laughs> ด้วยชีวิตจริงก็ด้วยครับผมเราก็ต้องแบบสู้สู้กันไปผ่าฟันกันไปเพราะเราก็เป็นมนุษย์ตัวน้อยคนหนึ่ง ที่ต้องการคนดูแล
เออ
อืม
ใช่
อืมในเรื่องมีรายละเอียดยังไงครับภาพเป็นยังไงครับ
ก็คอนเซปต์ครั้งนี้มันจะมีความสดใสกว่าครั้งก่อนเนาะแต่จริงๆมันก็จะปนด้วยความฝนตกมันก็จะมีความเซ็กซี่ในตัวนะเพราะว่าเราเปียกอะไรเงี้ยต้อนรับสงกรานต์เปียก
เปลี่ยน
<laughs> เปียกฮะผมใช่ก็เป็นความฟุ้งฟิ้งน่ารักแบบย้อนวัยหน่อย
อืม
ไหนขอดู
อืม
ยังย้อนได้อยู่
ภาพที่เรารู้สึกว่าเออ
มันเซ็กซี่ดิ
มัน เอ้ย
เอา
ไหนเฮียลองดูเล่มนี้ว่ามีอะไรเซ็กซี่ไหม
เห็นแฟนคลับเห็นแฟนคลับแชนเอ็กเซ็กซี่น่าจะอยู่เล่มหนูนะ
อันนี้มีแต่น่ารักสดใส
ใช่น่าสดใส
ถือว่ามีเซ็กซี่ปนบ้าง
แล้วก็จะมีข้อความข้างในของเราใช่ครับผม
ก็แบบน่ารักน่ารักแต่ถ้าเซ็ก
นี่นี่
ซี่เอ้ย
ขอแบบว่าแบบเออ
อันนี้ก็เลิศอ่ะนั่นจึ้งมากเมื่อกี้
วันนั้นวันนั้นเขาแบบ เขาอยากใส่เสื้อกล้ามนะปกติเขาไม่ใส่เสื้อกล้ามนะนี่คนนี้นี่
อุ้ย อุ้ยไหนไหนไหนพี่ซีพี่พี่ซีพี่ซีไม่บัง
ซานาวเออ
ไม่บังอ่ะ
ไม่บัง
ไม่บัง
<laughs> บังหน้าเหยียบเลย
เออ
<laughs> ตอนนี้ดอกไม้บัง
แป๊บนึงนะ ใครจะเห็นเสื้อกล้าม
เล่มเซ็กซี่อยู่ของหนูแต่ชอบฮะชอบถ้าเป็นเซตภาพผมชอบเซตถ่ายรถที่สุดสวยสุดครับผมชอบสุด
อ่าตรงรถเหรอ
หนูนิวมีภาพพี่ซีที่หนูชอบไหมลูก
ภาพเฮียที่ผมชอบเหรอเมื่อกี้
อืม
ชอบทุกภาพแหละไม่ต้องถามหรอก
นี่
อื
เอา
ม
หนูหนูจะชอบภาพเดียว
จ้ะ
<laughs> มันเบื่อเฮียแล้วอ่ะ
นี่
เออ
เออ
หล่อ มากแต่ว่าชุดที่ผมชอบที่สุดคือชุดชุดนี้ชุดที่เล่นน้ำกัน
อ๋
เส้น
อยู่
อ
เส้นนี้จำได้คือ
จะเปิดให้ดู
ชอบเล่นน้ำเหรอคะลูกชอบเล่นน้ำเหรอคะลูก
ตอนนั้นสนุกมาก
ชอบครับ
วันนั้นสนุกมากครับวันนั้นสนุกมากฉีดน้ำกัน
<laughs> นี่
เออ
น่ารักมากเลยให้ดูให้ดูนิดเดียวพอครับ
ให้ดูนิดเดียว จริงๆอยากให้ให้ทุกคนเห็นวันนั้นมากเลยอ่ะคือตากล้องที่ถ่ายอ่ะตีลังกาถ่ายนะฮะแบบว่ากลิ้งไปกับหญ้าแล้วเราก็กลิ้งไปด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
จริงเหรอ
จริงๆเขาเป็นคนตลกเขาเป็นคนตลก
คือเขาลงทุนครับ
เขาถือกล้องแล้วตีเลยตีลังกาถ่ายอ่ะ
อืม
แล้วแล้วถามเขาว่าพี่จะได้รูปไหมเหนื่อยเหนื่อยฟรี
ซึ่ง feel ในการถ่ายรูปวันนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
วันนั้น
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศ
วันนั้น feel ร้อนครับ
ตอนลง
ร้อนด้วยช่วงแบบฤดูร้อน
ก็อ๋อก็ร้อน
คือเขาต้องแบบบอกเรายังไงว่าเออแบบอยากได้ภาพเป็นแบบไหนสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบอกบ้างแล้วก็คิดเองบ้างครับผมแล้วก็ตามคอนเซปต์ครับผมแต่เล่นน้ำก็
อืม
fulfill ฉีดไปเขาก็ snap ภาพไปแบบว่าให้ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แต่
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
อืมส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าให้เราเล่นกันเองครับแล้วเขาก็แอบ feel แอบถ่ายเอาอาจจะมีเอ่อขอมองกล้องด้วย
อืม
เออ
แต่
ส่วนใหญ่เขาจะ snapshot เอาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับอย่างช่วงเอ่อฉีดน้ำอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ก็ปล่อยให้เราเล่นไปเลยครับ
อ่า
ชี้ใส่กล้องด้วยประเด็นเขาก็หลบ <laughs> ตลกดี
ทั้งหมด costume มีกี่ชุดครับ
ไม่มีกี่ชุดนะหนู
ปีนี้มีประมาณห้าห้าถึงหกชุดครับประมาณห้า
ห้าหกชุด อืม
เรามี request ไหมครับว่าอยากได้แนวไหนอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง costume
อืม
ก็ครั้งนี้ก็มีความแบบสดใสฮะใช่มีความสดใสแล้วแบบ
ก็ ปีนี้ ใช่
เซ็กซี่เอาไว้ก่อน
เซ็กซี่ไปก่อน
จริงๆมันก็แอบ
เล่มเก่าก็มีเซ็กซี่อยู่
มันก็ไม่ได้สดใสแบบว่าน่ารักอย่างเดียวมันก็ยังมีความแบบปนเซ็กซี่อยู่ด้วย
ด้วยหน้าตาเราแล้วก็ตามแต่
ใครเซ็กซี่กว่ากันในเซตนี้
เออช่วงนี้ผมสู้ไม่ได้แล้วครับผม
จริงๆเมื่อก่อนจะเป็นเฮียครับแต่ว่าหลังๆนี้ก็อาจ
อืม
จริง
อหนูว่าอาจจะแบบเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้ว
ใช่
เออ
ใกล้แซงยังใกล้แซงยัง
ผมว่าน่าจะแซงไปไกลแล้วพวกเสื้อขาวเกงขาวขาสั้นเนี่ย
เออ
หมายถึงรูปใน photobook แหละ
อ๋อก็ตัวมันมี
อ่ะฝากฝากแฟนๆนิดนึงค่ะวันนี้เพราะว่าวันนี้มีแฟน
เออ
ใช่ก็ฝาก photobook ครั้งที่สามของเราด้วยนะครับผม Come Rain or Come Shine นะครับก็ตั้งใจทำมากเล่มนี้ก็เป็นความสดใสหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกคนเก็บไว้เป็นความทรงจำมีไว้เวลาคิดถึงพวกเราแล้วเราก็แชร์รอยยิ้มให้กันและกันนะครับผมแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันตามคอนเซ็ปต์ของเล่มนี้ครับผม
โอ้ยนี่ไง
ๆไม่มีอะไรค่ะอ่ะทุกอย่างปกติค่ะอ่ะนุ่นนุ่นเรียวครับลูก
โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับ photobook ของหนูกับเฮียปีนี้ก็มาอีกแล้วจริงๆแล้วก็เอ่อทุกวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับผม ยี่สิบเอ็ดครับเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เอ็ด
ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดเนี้ยใช่ก็จะเป็นเอ่อวันครบรอบโซนๆอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะจัดแบบงาน fansign แบบนี้ในทุกๆปีครับซึ่งปีนี้ก็จัดในวันที่ยี่สิบเลยใช่ก็ปีหน้าก็หวังว่าจะได้จัดอีกครับแล้วก็ถ้าหนูกับเฮียทำ photobook เล่มหน้าก็อยากให้ทุกคนอุดหนุนเหมือนเดิม support เหมือนเดิมแล้วก็ อยากให้ลุ้นว่าปีหน้าหนูกับเฮียแบบถ้าทำเนี่ยจะทำลุคอะไรอาจจะแบบคาดไม่ถึงก็ได้ไอตอนนี้เอาเล่มนี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมีขายที่จีนด้วย
อืม
ใช่เราเราจะมีจัด fansign ที่จีนด้วยครับ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปที่จีนด้วยครับ
ครบรอบแล้วเป็นไงบ้างคะช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครบรอบ สี่ห้า สี่
สี่ปี
ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็อย่างตามคอนเซปต์ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่านแดดก็สู้กันฝ่าฟันกันไป
อืม อืม เป็นไงบ้างหนูนิวในเวอร์ชั่นที่ผ่านมาสี่ปี
หืม
อืมก
ตัวหนูเหรอตัวห็นูเหรอ
ถามพี่ซีถามพี่ซีเออ
ถามผมเหรอ
ถามพี่ซี
ก็อย่างที่บอกเลยความน่ารักมันหายไปความสวยมันเพิ่มขึ้นไง
เออ
น่ารักหายไป
เออ
สรุปหนูนิวสวยหรือนาฬิกาสวยคะพี่ซี
เออ
เราก็แซวเขาชมเขาเดี๋ยวเขาก็ได้ใจ
แต่อะไรสวยคะอะไรสวย
เออ อะไรนะฮะ
ตกลงอะไรสวย
เอ็ม วี สวยทั้งเพลงเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูดูดูให้นู่นนี่ก่อน
เออ
เออ
ครับ
อะไรนะ
ไม่ชมคนหน่อยเหรอ
เออเออ
คนก็ สวยแต่น้อยน้ำปานาฬิกา
เออ
อุ้ย
อืม
โอ้โห
อ่ะวันเนี้ย
เออ
ข้างในไม่สงบ ข้างในไม่สงบแล้วอ่ะแล้วพี่ซีเวอร์ชันสี่ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อืม
ถ้าถามกลับผมน่าจะพูดดีๆอยู่เนาะ หนูไม่น่าจะพูดดีกับเฮียแน่เลยอะ
ดี
เออ
มองหนูเป็นคนยังไงเนี่ย <laughs> ก็บอกว่าเออเฮียน่ารักขึ้นทุกปีแหละครับหมายถึงว่าบุคลิกน่ารักขึ้นทุกปีทุกปีปีแรกก็อาจจะแบบ
อืม
ยัง
ยังเก๊กอยู่อ่ะพูดมา
ยัง <laughs> ไม่อยากจะ
พูดมาเลย
ไม่อยากจะพูด <laughs> ยังขรึมอยู่แต่ตอน
ครึม
เออ
นี้ก็เริ่มน่ารักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
อืม
เราทำยังไงให้เขาไม่น่ารักขึ้นอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือ
เดี๋ยวกลับมาขรึมแล้วฮะ
เออ
เออ
อยู่กับเด็กแหละเอาจริง
เพราะว่า
โอ้
อืม
ก็เคยบอกทุกคนแล้วว่าอยู่กับเด็กมันทำให้เราเล็กอายุน้อยลง
เดี๋ยว เออ
ใช่
อยู่กับเด็ก
เออ
เด็กคนไหน
พอหนูก็อยู่กับเฮีย
หรือว่าเรียกว่าคนข้างๆน่ารักไง
หนูอยู่กับเฮียหนูก็รู้สึกแก่ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็แลกแลกกันไปแลกความเด็กให้ความแก่ไป
โต
ความโตความโตครับ
อืม
แต่ความน่ารักของคนข้างๆเพิ่มขึ้นด้วยไหมอะสิ
ความน่ารักหนูเหรอ
อืม
จริงๆมันยังอยู่ฮะผมก็แซวเล่นแหละแต่มันมีความสวยแบบปนขึ้นมาด้วยเพราะว่าเขาผ่านงานมาเยอะแล้วก็เจอแบบ มาหลายแบบ stage อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเจอเพื่อนแบบเอ่อ T-Pop หลายคนด้วยมันก็แบบเออมีความแบบโตขึ้นแต่งตัวสวยขึ้นแต่งหน้าสวยขึ้นอะไรเงี้ย แต่ไม่แต่งหน้าดีสุดนะเอาจริงออกงานต้องแต่งหน้า
ถ้าหนูไม่แต่งหน้าหนูหล่อมากเลยนะ
อะไรที่ธรรมชาติ
เออ เขาเป็นเขาเป็นเฮียนิวนะ
เอาละ เอาละ
อันนี้จริงๆนะ <laughs> ถ้าไม่แต่งหน้าจะหล่อเลย
อยากเห็นหนูไว้หนวดไว้เครา
<laughs> ก็เคยเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
ยาวกว่านั้น
<laughs> น่ากลัวมาก
ว่า เพราะว่าล่าสุดเขาปล่อยเพลงมาชื่อจนนิรันดร์ถ้า
เออ
เออความแบบความหมายของเพลงนี้พี่ซีว่ายังไงอะ
ความหมายของเพลงนี้อ๋อก็จนนิรันดร์
เอ้ย
ก็แบบว่าไม่รวยอ่ะจนไม่มีตังค์
ยังไม่
เนาะ
เดี๋ยวสิมันตีตีตีความหมายหมายที่จุดนิรันดร์นี่คือยังไง
โจนิรันดร์เราก็เขาเรียกว่า ผมถ้ามองในมุมผมส่วนตัวเรารู้สึกว่าอะไรที่อยู่กับเรา
อ่า อืม
แบบว่ามีความสุขคำว่านิรันดร์ผมตีไปว่ามันคือความสุขความนิรันดร์ก็คือความตลอดถ้าแปลง่ายตลอดไปตลอดกาลอะไรเงี้ยความสุขในแบบใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยก็เป็นนิรันดร์ก็คือหมายถึงว่าอยู่กันจนตายข้ามภพข้ามชาติอะไรเงี้ย
เออ
ตอนนี้ตอนนี้
โอ้ยข้ามภพข้ามชาติเลย
มีความรู้สึกแบบนั้นไหมคะพี่ซี
ตอนนี้รู้สึกข้ามฟ้าครับผม
เก่ง อีเก่งนะ
อะไรนะ
โยงมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้มันขึ้นมาในหัวเมื่อกี้
เออ เออเจ้าของเพลงบ้างเจ้าของเพลงบ้างทำไมใช้คำนี้
ก็อ๋อพี่แอมคิด <laughs> แต่ก็จริงๆแล้วเอ่อคอนเซปต์ก็คืออยากให้มันปิด อัลบั้มได้แบบ
อ๋อ
ขอบคุณครับปิดอัลบั้มเป็นซิงเกิลที่ห้าได้แบบสวยงามเลยครับแล้วก็คิดว่าคำว่าจนนิรันดร์เนี่ยก็เหมือนกับ
อืม
เป็นบทสรุปของอะไรหลายๆอย่างบทสรุปของความรักบทสรุปของความสัมพันธ์
อืม
ซึ่ง แต่ละความสัมพันธ์ก็คิดว่าทุกคนก็คงอยากให้มัน ถ้ามันดีทุกคนก็จะอยากให้มันคงอยู่ตลอดไปไปจนนิรันดร์ซึ่งก็คิดว่าคำว่าจนนิรันดร์สวยงามมากเลยครับพี่แอมเก่งมากเลย
อืม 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 อันอันนี้เราคุยอะไรกับพี่แอมคะพี่แอมถึงเออคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมา NuNew
ก็อืม จริงๆแล้วก็วางไว้ว่าซิงเกิลที่ห้าเนี่ยตอนนี้ด้วยอ่าหลังจากนี้จะมีซิเพลงจากข้ามฟ้ามาตามมาติดๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อยากจะทำแบบซิงเกิล ปิดท้ายอัลบั้มคร่าวๆไปก่อนเพราะฉะนั้น
อืม
ก็อยากให้อืมพี่แอม ช่วยคิดแบบว่าอะไรที่มันดูเป็นบทสรุปดูสามารถเอาซิงเกิลทั้งหนึ่งสองสามสี่
อ่า
มา แบบ
ขมวดรวมกันเหรอ
ขมวดรวมกันไปในซิงเกิลเดียวคือซิงเกิลที่ห้านี้
เป็น story
นี่
ใช่
อย่าง เอ็ม วี ก็คือจัดเต็มเหมือนกันเนาะ เอ็ม วี เอ็ม วี
เอ็ม วี อ๋อใช่ครับจัดเต็มมากเลย <laughs> แต่
อ่ะอันนี้อันนี้เราเรา request เลยไหมอยากได้ เอ็ม วี แบบนี้
request ไหมผมมาไม่ได้ request ครับแต่ผมมา request นางเอก
โอ้ย
ใช่แล้วเพราะเราจะเป็นพระเอกเราก็ต้อง request นางเอกด้วยตัวเอง
เออเออเออ
<laughs> เออเออเออ
ก็คือน้องออมน้องออม
เอาสิ ใช่แล้วออมครับ
อืมแต่นอกจากนางเอกเห็นว่าลงทุน production ใหญ่มากเหมือนกันนะคะคุณ
ใหญ่ครับจริงๆถึงแม้ว่าอ่าด้วยคิวผมกับคิวออมก็ยากเนาะเพราะฉะนั้นคิวที่ match มาได้ก็เป็นคิวที่ไม่เต็มวันด้วยเพราะออมก็มีงานต่อเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายก็อาจจะน้อยนิดนึงน้อยกว่าปกติหน่อยแต่ว่า production ก็คือเวอร์เหมือนเดิมเลยเจ็ดหลักเหมือนเดิมยังสวยงามเหมือนเดิม
เห็นเห็นจอข้างหลังหลายๆคนคิดว่ามันคือภาพจริง
มันจริงๆแล้วคือจอ แอล อี ดี ครับจะบอกว่าเป็นจอ แอล อี ดี ที่ใหญ่แบบเนี่ยประมาณทั้งผนังนี่เลย
อืม
คือใหญ่มากสูงเท่านี้เลยครับ
อืม อย่างเอาเวทีคอนเสิร์ตล่ะ
ประมาณนั้นเลยครับใหญ่มากแบบว่ามองเข้าไปอย่างเงี้ย
วันหนึ่ง
<laughs> แต่ผมชอบนะ เกิดมาก็เพิ่งเคยถ่ายกับจอ แอล อี ดี ที่ใหญ่ขนาดนี้ครับอืม
เพราะมีมีคนเขาไปกระซิบบอกพี่ออฟหรือเปล่า
หึ
ให้แบบลงทุนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ <laughs> ไม่ได้กระซิบเขาลงทุนอยู่แล้ว
เอา
เอา
พี่เขายังไม่ได้บอกเลยไม่เจาะจงเลยว่าหมายถึงใครรู้หรอว่าหมายถึงตัวเอง
ร้อย เออ มัน
ก็เฮียเป็นเจ้าของค่าย พูดเล่นฮะออกมาแล้วฮะ
อืมพี่ซีเห็น เอ็ม วี แล้วชอบไหมคะ
เห็น เอ็ม วี แล้วครับผมชอบไหมเราก็รู้สึกว่ามันมีความกลิ่นอายที่ความเป็นหนูด้วยตัวเนื้อเพลงเองแล้วก็ เอ็ม วี เองเนาะมันมีความจินตนาการแบบเพ้อฝันอะไรเงี้ยมันมีความสวยงามของ ซี จี แล้วเรื่องเล่าอะไรเงี้ยมี story ครับผม แต่จริงๆก็อยากเห็นแบบในมุมที่ อีกสไตล์หนึ่งของหนูเหมือนกันแบบว่าอยากเห็น เอ็ม วี ที่หนูเป็นแบบ real life อะไรเงี้ยเออมันก็คงดูแปลกใหม่เลย
เดี๋ยวก็มา
จ้างผมได้ครับเป็นกำกับ
อืม
จ้างอะไรคะ
เป็นผู้กำกับ เอ็มวีต่อไป
จ้างด้วยอะไรคะ
จ้างด้วยอะไร
จ้างด้วยอะไรคะค่าจ้างต้องจ่ายเป็นอะไรคะ
จ้างด้วยอะไร
เงินครับผม <laughs> เก็บตังค์ซื้อบ้านซื้อบ้านสู้หนู
ใครๆก็อยากได้เงิน <laughs> หนูก็อยากได้
เออ เก็บตังค์ซื้อบ้านสู้หนู
อ่ะ ถามถึง
ช่วงสงกรานต์
ไวรัลเออ
เออช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์
วัน
เหมือนผมเห็นเขาบอกว่าเขาจะไม่ตอบแล้ว
เออ
แต่ผมก็ไม่ได้ไล่ดูหมดแต่รู้สึกว่าวันนั้นที่เขาไปเพส เพลงแล้วเหมือนผมอยู่ด้วยทุกงานเลย
อ่ะ
ทำไมครับมันเป็นไวรัลยังไงหนู
เป็นยังไงคะผู้ผู้ถูกกระทำกับภาพนั้นกับคลิปนั้นยังไงคะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะหมายถึงว่ากอดหอมก็กอดหมายถึงว่าแค่ช่วงนั้นเป็น festival งานสงกรานต์อะไรเงี้ยเออหนูพูดอะไรไปบ้างเนี่ย
คือมันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยเหรอ่คะอืม
ยังไม่พูดแล้ว ใช ครับผมก็กอดหอมกันปกติ
อ
อืมื
ม
โมโม โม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 เมนนั้นเป็นยังไงคะคือ
เอาหนูบอกว่ามันปกติเหรอพูดอันนี้คือพูดไม่ตรงกันเหรอ
ไม่รู้หนูไม่พูด
อ๋อ
คือหลายคนก็เลยแซวว่าแบบเอ้ยสงกรานต์จริงหรือเปล่าหนูว่าวาเลนไทน์
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นเห็นแซวเยอะมากเลยตั้งแต่วันที่สิบสามไปก็ยังมีแซวอยู่เรื่อยๆฮะ
อ่า
ใช่
อืม
โมนั้นเป็นนั้นเป็นยังไงเห็นเขาน่ารักมากเลยยังไงคะ
เข้าใจหนูหรือยัง
ถ้าผม ผมจำความได้เหมือนผมหอมเขาไปก่อนที่เขาจะหอมผมนะ
โอ้ อ้าวพี่ซีมันเชื่อไม่ได้ไงมันไม่มีภาพประกอบขอภาพประกอบ
โอ้ย
ก็
เออ
ได้ไหม
ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องมีภาพประกอบไหมอ่ะเออมันก็เหมือนเล่น
เออ
festival คนก็เยอะเงี้ยมันก็มี
เออ
เออมันก็มีเพื่อนถ่ายกันเองบ้างมีคนแอบถ่ายบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติอะไรเงี้ยครับผม
อ้าวนุนิววันนั้นหนูไม่ได้เล่าเรื่องนี้นะ
อะไรนะฮะ
จะ
วันนั้นหนูไม่ได้เล่าเรื่องนี้นะ
ผมไม่เล่าหรอก
เอ็นดูเขาเหรอหมายถึงว่า
อืม
ก็น่าจะเป็นความเอ็นดูและแกล้งด้วยอะไรเงี้ยผมสนุกด้วยเวลาผมโดนน้ำแล้วรู้สึกร่าเริงอะไรเงี้ย
อ่า
รู้สึกล่าเริงด้วย
มันหนาวก็ต้องหาคนกอดอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่แค่กอดไง
แล้วอุ่นไหมอุ่นอุ่นไหมคะ
เออ
อุ่นไหม หนาวมาเดินครับเพราะตัวเปียก <laughs> หนูไม่พูดจริงเหรอเอาเพิ่มหมดแล้วฮะ
หนูเอาพูดแล้วก็นั่นแหละครับ
อ่ะ
จริงๆแล้วหนูไม่ได้เริ่ม
เออ
แล้วเขาเริ่มแล้วเขาไม่ได้เริ่มแค่ทีเดียวด้วย
<laughs> อะไรเฮียก็จำไม่ได้
เดี๋ยวนะวันนั้นอ่ะเรายอมรับ
เฮียก็จำไม่ได้แต่ก็จำได้เหมือนกันว่าไม่ใช่ทีเดียว
หนูจำได้
<laughs> แต่ก็เฮียจะไม่พูดไง
วันนั้นน่ะเรายอมรับว่าเราเป็นผู้กระทำนะแต่วันนี้คือเรารับบทผู้ถูกกระทำเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เขาเรียกว่าสมยอมครับผม
โอ้ย
เขาเรียกว่าถ้าแบบว่าคนโดนกระทำแปลว่าคนหนึงไม่สมยอมถ้าการไม่สมยอมคือการอย่างนี้หลบหลบหลบอย่างนี้
เฮียเลือกใช้คำ
เออ
เออก็
เขาไม่หลบเลยเหรอ
แต่เขาทำท่ายังไงอ่ะเขาไม่
เออ
เขาไม่ทำท่านั้นเออเขาทำท่ายังไง
เขาเขาทำท่ายังไงเขาก็ไม่ทำท่าไงเขาบอกว่าจะหอมก็หอมเลยไม่ต้องขออะไรเงี้ย เพิ่งถามไปด้วย
ก็ปกติก็ไม่ต้องขออยู่แล้ว
เพิ่งถามไปไปไม่นานนี้ขอหอมหน่อยหอมเลยไม่ต้องขอไงเขาพูดเงี้ย
เออ
อืมแต่หอมก็หอมมาขอทำไม
เออ
เอาอย่างนี้คนอื่นที่มา
เนี่ย
เดินผ่านไปผ่านมาว่าหอมได้เลยไม่ต้องขอ
อันนั้นคน คนอื่นก็ต้องขอ
ฮะคนอื่นก็ต้องขอเหรอ
ก็ถ้าขอก็ไม่ให้ไง
อ่า
แต่เอ
อ๋อ
ต่อไปนี้ไม่ต้องขอแล้วนะ
อ
แต่ถ้ามีคนขอก็แปลกสมมติแฟนชายเดินขึ้นมาพี่ซีขอหอมแก้มหน่อย
เออ NuNew จะตอบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเผื่อมีใครมาแบบขอว่าเอ้ยพี่ซีขอหอมแก้มหน่อยไง
หนูต้องตอบอย่างนี้แน่นอนหนูว่าแรงมากอะไรเงี้ย
ไม่หนูจะตอบว่ามาหอมหนูนี่
อ้า
เออเขาไม่ได้อยากบอกหอมหนูนะเขาอยากหอม
ถ่ายถ่าย
ยังไง
เฮีย
เข้าใจ
แรง
ถ่ายถ่ายถ่าย
ช็อตอ่ะ
เออNuNew อย่าเล่นกับระบบนะเดี๋ยวมีคุณถามจริงนะ
เอออย่าถามนะไปต่อไม่ถูก
เออ เมื่อกี้ถ่ายรูปก็เอารูปมาแซว
อืมก็คือเป็นสงกรานต์ที่หวานฉ่ำนะคะ
สนุกดีฮะสนุกเพราะว่าเราก็ชวนหนูออกมาอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าหนูไม่ออกมาเพราะว่าปีนี้มีเพื่อนหลายกลุ่มแล้วก็หลายคนอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กๆดูมันดีก็ออกมาหลายคนก็เจอพวก
เออ
T-Pop คนอื่นด้วยแล้วก็จอยกันด้วยอย่างเงี้ยก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
นี่ตอนตอนเฮียชวนเป็นไงฮะตัดสินใจมาที่จะมาเล่นสงกรานต์
เขาไม่ได้ตอบเลยนะเขาคิดก่อนเพราะว่าปกติเขาแบบดูก่อนว่าไปไหนมีงานหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นก็จริงก็มีตารางงานอยู่ว่า มันมันสีแดงอยู่
ใช
<laughs> ว่ามีจริงไหมอะไรเงี้ยเออ
่ ปกติแบบผมอ่ะเอ่อเมื่อก่อนไม่ได้ไม่ได้เที่ยวเลยคือไม่เที่ยวสงกรานต์เลยครับปีที่แล้วก็ไปครั้งเดียวแล้วก็คิดว่าปีนี้ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วด้วยแต่ว่า อาจจะแบบเป็นเด็กติดบ้านไม่ใช่สายเที่ยวอะไร <laughs> อยู่ว่างก็ชอบอยู่บ้าน
อืม
เออ
<laughs> แล้วก็แต่รู้สึกว่าอืมสงกรานต์มันก็มีปีละครั้งเนาะก็ออกไปวันหนึงก็ได้แหละ
เอาแล้วหน่อย
อืม
ใช่แล้วก็วันนั้นนะคนเอ่อเพื่อนในค่ายไปเยอะมาก
อ่า
ก็เลยโอเคถ้าไปกันเยอะก็เดี๋ยวไปด้วยก็ได้
อ่
อืม
อ่า
า
ใช่
แต่ออกสามวันเลยออกสามวัน
หนุ่ม
สรุปปรากฏไปแล้วติดลม
เลย
<laughs>
<laughs> ออกไม่หยุดเลย
เออแต่ปีนี้ปีนี้ออกเยอะจริงฮะออกเยอะจริง
แถมหนีเฮีย
เออ
อ่า
แถแถมหนีเฮียไปไปเที่ยวเองด้วย
ไม่ได้หนีเขาก็ไปเที่ยวของเขาไม่เห็นเป็นไรเลย
เขาบอกเขาบอกก่อนเขาบอกก่อนใช่ไหมคะ
ชวนชวนอย่าให้เขาโทรมาชวนแต่ผม
อ่า
ไป
เออ
แล้วชุด
กลุ่มหนึ่งแล้วไง
แล้วชุดเชิ้ตที่ออกมาเล่นนี่คือต้องแอปพูฟก่อนไหมคะ
ฮะพูพูทำไมพูจากผมเหรอ
ต้องต้องแบบส่งให้เฮีย approve ก่อนไหมว่าชุดนี้อะไรอย่างงี้
อ๋อไม่เป็นไรชุดไหนก็ได้ก็อย่างที่บอกแหละแต่งโป๊อะไรเฮียก็โป๊เท่านั้น
เอ
แต่เหมือนเฮียโป๊
เนี่ย
อ
กว่าทุกครั้งเลย
เฮียโป๊มานานแล้วค่ะ
อย่าบอกอย่า
มันหนักเสื้อผ้าเวลาน้ำมันเปียกเสื้อหนูเฮียก็ใส่เสื้อกล้าม
ไม่เกี่ยวกับหนูเลย อืม
ก็รอเทศกาลต่อไป
วาเลนไทน์
เทศกาลอะไรฮะวาเลนไทน์ผ่านมาแล้ว
คือทำทุกเทศกาลเป็นวาเลนไทน์แล้ว
เป็นวาเลนไทน์ไง
อ่า
อ๋อ
เออ
ไม่ว่าเทศกาลไหนสำหรับเธอคือวาเลนไทน์
อุ้ย
วันวิสาขะ เว้นไว้วันหนึ่งแล้วกัน วิสาขะ
เว้นเว้นไว้หน่อยครับเว้นหน่อย
แล้วก็คือเดี๋ยวซีรีส์จะ on แล้วด้วย
เออข้ามฟ้าเคียง
ใช่ครับผม
โอ้ยใช่แล้วครับ
เธอ
ซีรีส์จะ on แล้วก็เพลงก็ใกล้จะปล่อยแล้วด้วยอืม
อืม แต่เห็นทุ่มโปรโมทเยอะมากเลยนะข้ามฟ้าเคียงเธอ บี ที เอส ทั้งขบวนก็คือโอ้โห
เห็นยัง
โหอันนี้
อย่างเงี้ย
เห็นแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้
เห็นแล้ว อยากหาวันไป
ใช่
เก็บโปรเจกต์มาหาโปรเจกต์
แต่ว่าแบบช่วงนี้ยุ่งหนู ก็แบบคุยกับเฮียในในเอ่อคุยกับเฮียว่าอยากจะไปเก็บโปรเจกต์จังหลายๆที่เพราะว่าแฟนๆแบบทำให้เยอะมาก
อืม
ใช่แล้วเพราะว่าแต่ละโปรเจกต์มันก็มันคนละวันนะเนาะ
อืม
เราต้องดูว่าเราจะ
ๆอืม
ว่างวันไหนเราเก็บวันไหน
ใช่แล้วราคาไม่ใช่น้อยๆด้วยครับแบบเจ็ดหลักอะไรเลยอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบโหทุกคนเต็มที่กับเอ่อข้ามฟ้ามากๆเลยอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
จริง ใช่ ใช่ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็แฟนๆอินเตอร์ที่ร่วมโปรโมทนะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็ยิ่งใหญ่จริงก็ตอนนี้ก็ห้าสิบสี่คิวป่ะหนูใช่ไหมเมื่อวาน
อืม เมื่อวานห้าสิบสามหรือห้าสี่นี่แหละครับ
ห้าสามห้าสี่นี่แหละกันก็
อืม
ฝากด้วยฮะก็ปล่อย trailer ไปที่เรียบร้อยแล้วที่ Mandee Channel นะครับผม ก็มันมากภาพสวยมากนักแสดงยิ่งใหญ่มากชุดก็ยิ่งใหญ่มากนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่ใครที่ได้ไปดูวันที่หกผมรู้สึกว่าทุกคนต้องชอบมากแน่
อืมแต่
ใช่ครับผม
อืม
ว่าคือ on air เมื่อไหร่ที่ไหนยังไงคะ
on air วันที่ สาม พฤษภาคมนะครับผมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งย้อนหลัง uncut ที่ ไอ ชี อี นะครับผมซึ่งบอกเลยว่า ถ้า ต้องเก็บใจดูแบบรอ uncut อะเพราะว่ามัน ช่องวันมันได้ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
อ่าอ่า
เออคือมันเกินชั่วโมงอะตอนนี้ก็กำลังเจ้าก็บอกว่าซีเรียสอยู่เหมือนกันว่าจะ
เอ๊ะไอซีนที่มันเกินชั่วโมงนี่มันเป็นซีนยังไง
ตัดยังไง มันเกินชั่วโมงทุก อี พี อะเอาจริงตอนเนี้ย
เออ
ได้
มันก็แล้วแต่ อี พี แหละครับ
เออ
เออ ใช่
บาง
อ่ะก็
รับรองสนุกแน่นอนครับผม
อี พี บาง อี พี ช่วงที่เกินไปอาจจะแบบว่าอืม
อืมแต่ว่ามาดูก่อนวัน
สนุก ยี่หกใช
ยี่สิบหกครับผม่
ครับ
แล้วก็เจอกันวันนั้น
ตื่นเต้นมาก
จะยิ่งใหญ่แค่ไหนคะเนี่ย เพราะว่ารูปที่เปิดมา
จริงๆผมเห็นไฟล์โปรเจกต์แล้วผมว่ายิ่งใหญ่นะ
เออยิ่งใหญ่มาก
เออ
มันคือแบบว่าเหมือน เอาไม่เอาไม่เอา spoil หนูไม่ตื่นเต้นมันยิ่งใหญ่งานใช่
งานใช่ไหม ใช่งานอ่ะยิ่งใหญ่มากเลยเพราะฉะนั้นชุดทุกคนจะเบาไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง
เออ
ต้องมาเต็ม
เพราะฉะนั้นแฟนๆก็คือจะต้องแต่งตัวให้ตรง
แล้วก็รอเพลงเลยแต่ตอน
ใช่ครับ
เออ
เข้า
นี้ฟังโจนิรันก่อน
เอ
อ่าใช่ฟังโจนิรัน
โจนิรันไม่ได้อยู่ใน
อ
ก่อน
ซีรีส์นะทุกคน
ขอชุดไกด์หน่อยได้ไหมคะชุดไกด์ของประชาชน
<laughs> บอกไว้
ชุดหล่อครับ
อยากให้แฟนๆแต่งตัวแบบไหนมาลูกวันที่ยี่สิบ
อะไร
ชาวเอมิลี
หก
แม่หนูหาเสื้อผ้าแล้วนี่
ทั้งหลาย
ใช่
ชุดอะไรที่นั่งแล้วก็มันกินพื้นที่คนด้านข้างอะฮะ
สุ่มสุ่มสุ่มแม่หนู
เอากว้างไว้ก่อน
ตอนนี้มาตอนนี้ม้าหนูน่าจะสามที่หนึ่งสองสามอย่างนี้เลย
เออ
ม้าบอกใหญ่กว่านั้นนะ
สุดแล้วสีอ่ะมองจากตรงนู้นยังเห็นเลย สีแดงแป๊ดมาเลย
เพราะม้ากับป๊า
แต่แม่หนูจะไม่เปลี่ยนละอันนี้เลย mark เลย
เพราะม้ากับป๊านิว
ไม่เปลี่ยนจริงชอบก็นี่แหละจองแล้ว
ไม่เปลี่ยนเลย จองแล้ว
บอกว่าพอป๊ากับป๊ากับมานุนิวไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักงานหนึ่ง
ฟ้าอาจจะไม่ค่อยครับแต่ว่าคนที่จัดเต็มนั่นแหละมาตลอดเลยครับ
อืม
เดี๋ยวรอดูเลย
มาม้าบอกสามเก้าสามเก้าอี้ก็ไม่พอนะ
ก็ฝากพี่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 ๆสื่อด้วยนะครับผม
สาม
แต่งตัวจัดเต็มได้เลยนะฮะทุกคน วันนั้นคือจะเปิดประเทศเอมิลีอย่างเป็นทางการ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่ ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยที่มาทำสื่อให้เราแล้วก็ข้ามฟ้าด้วยครับผมวันนั้นรับรองว่าเชื่อว่าสนุกทุกคน อาจจะแบบดิบๆนิดนึงเพราะมันต้นๆ แต่สนุกสนุกสนุกครับผม
อืม
สนุก
ยิบยิบคืออะไร
ดิบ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 อ่าดิบอ่า
เออ
ต้องคุยกันสองคนเนี่ย
ดิบดิบไงมันดิบ
อ๋อ dip
นี่
dip เป็นแบบ dip
อ่ะดิบรถ
จิ้มแบบ dip
เออ
dip หรือ
อ่ะดิบ
drip เลย
D W P
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert แบบนี้ไหม
ได้เข้าไปถือก่อน
insert อ่าน
เดี๋ยวก็ถ่ายให้
หรือจะเปิด
หรือว่าเฮียไม่เห็น
สดใส
อืมสดใส
อ่ะ
น่ารักจังเลย
insert นะ insert นะทุกคน
แต่ไม่เปิด
ฮะ
จะเปิดเหรอไม่เปิดก็ได้หน้าปก
ไม่เปิดผมว่าน่ารักจังเลย
ตรงนี้ดีกว่า
ไม่ไม่
อ่ะขออนุญาตนะคะ
จอมันติดมันติดไม้ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยขยับมาตรงนี้เนี่ยขยับมาตรงนี้ ให้ฝั่งนู้นให้เสร็จก่อน มาถ่ายตรงนี้ มันถ่ายแล้วไม่สวยอ่ะ เนี่ยรู้แต่ตรงนี้เดี๋ยวนี้มาติดไม้เดี๋ยวมาติดไม้
ข้างบนค่ะ
ตั้งใจค่ะ
ยืดเหรอ ยืดเหรอ
อ่าโอเค อ่าเด็กๆลูกลูกลูกมาจากทางซ้ายลูกทางซ้ายแล้วก็ปาดไป
โอเคทางซ้าย ทางซ้ายครับ
อ่าซ้ายนู้นเริ่มนี้เลย
ก่อน
อ่าไป
เลยค่ะ
ไป ไป ไป
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ทันทัน
ไม่แต่มันมีทีมอยู่ตรงนู้นอยู่แล้ว ไม่แต่ว่าเขาในในกลุ่มการเขาไม่ได้สันเดี่ยวกันนะสัมคู่ของผู้บริหารนะไม่ใจยังไงวะ เขาจะผู้บริหารออกไปเออน่าจะออกแต่ในในหมายไม่มี
อ่ะโอเค ทางขวาทางขวา ขวา เอาเอาเล่มไหมเอาเล่มไหม
ครับ
เอาเล่มไหม
ตรงนี้ไม่เอาตรงนี้เอาเอาด้วยแต่เอาแล้วไม่เอา เออ
ครับ
อ่ะโอเค อ่ะโอเคเด็กๆมาตรงนี้ก่อนลูกขอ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 กระจุก
เอาตรงนี้ก่อนมาค่ะทุกคน เอาแบบมีเล่มก่อน